สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ปาดโตวันนี้สุดยอดอาหารชั้นสูงกันนะแต่ว่าชีวิตคนบ้านนอกกำลังก้อยไปวันนี้นายช่างเอามาเองครับต้องช่าง
วันนี้ วันนี้สูตรนายช่างครับ
สูตรนายช่าง
ก้นกันค่ะ
ไข่มดส้มเต็งๆ
ไข่มดส้มเนาะปัดโตสุดยอดครับ ไข่มดส้ม
อันนั้นแบบ
เต็งผ่องแยบผ่องเลยกันมันก็
อันนี้ มันนี่มีเงียบนักหน่อย
ครับ
ธรรมดาต้องมีเต็ง
เราต้องมีอันนี้ตัวนี้ถึงจะเหมาะ
ไหนอ๋อมียาฆ่าเชื้อกัน
สำคัญ อย่าขาดเจื้อ
ยาฆ่าเชื้อ
ยาฆ่าเชื้อ
ดูหา
ส่วน
นี่ครับ
หินเจนสีนี่แบบเบอร์
ผสมเรามีไข่มดส้มเรามีผัก
ไข่มดแดงก็มีเจนสีแบบเบอร์
เนี่ยเนาะ
ครับเดี๋ยวเรามองดูเครื่องปรุงกันครับโอ้ย อย่างนี้
หอมด้วนหอมด้วนไปหอมด้วน
ต้นหอมผักชีผักป้อมมะนาวหอมแดงนะครับแล้วก็พริกป่น
ครับได้คือหอมด้วน
ครับหอมด้วนก็คือสาระเน นั่นกับน้ำปลาผงชูรสนักๆใจกัน
หอม
เอาเลยป๋าจัดการเลย
อ๋อนี่ซุป
เดี๋ยวก่อนผมเอาฆ่าเชื้อสักหน่อยเถอะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะ หน้ามันใสหน้ามันใสอยู่ เอาหน่อยสักเบ่งฆ่าเชื้อหน่อย
ฆ่าเชื้อก่อน
น่าใส่กัน
อย่ากินลิ้นเอา <laughs> อย่ากินลิ้นเอง
เปิดนะเอ๊ะ
เปิดนะเปลี่ยนเปิดเลยเหรอ แล้วกับเปลี่ยนซึ่งอย่างมานี่
แกงหก
แกงโฮ
นี่ครับแข็งโหเป็นกับ อันนี้มันแรงแล้วมันก็มันถือว่าถึงเวลากินออเดอร์ก่อนนะครับมีพริกป่นมีข้าวคั่วนะ
ใช่แล้ว
ลูกเด่นมีขาตั้งกล้องเนื้ออาจจะ มีการสั้นๆหน่อย
เดี๋ยวนั่งทำเดี๋ยว
เอาละ นายช่างเขา จิ้มให้หน่อย นี่แหละครับ มันถึงจะได้ยากกับข้าวอ่ะตอนเย็นๆอร่อยไงกับแก้มไงอ่ะ
นี่
ปรุงเลยป๋า
ดูสูตร
ในส่วนเมืองน่านก่อนนี่
อันนี้วันนี้สูตรจังไห้แก
สุดจะง่ายกันนึกว่าบางเมืองน่านนี่
เมืองนานนั่นเมียเปิดในสูตรบลาย
อ๋ อ
ว่าเลยเมื่อนานนี่ใจแหละ
เออพี่ป๋องเจียงใหม่เนาะ
เชียงใหม่ครับเชียงใหม่โอ้เฮ็ดแน่เราใส่ไปประมาณนี้ก่อน
นี่ครับใส่พริกป่นบ่ใจพริกลาบนะมันเป็นพริกป่นมาได้เนาะ
พริกป่นพริกคั่วเนี่ย
ครับ
เฮ้ยเกลือเนาะ
นี่เขาก็ เอาเกลือเลยกะ ใส่ป่น
เออแม่นแม่นต้องเกลือป่นเอาอ่ะ
เกลือ
อ๋อเกลือป่นอ่ะรอเกลือป่นแป๊บนึงครับเอา
เอาอ่ะ
เอาเกลือป่นเอา
ครับเอา เดี๋ยวเรารอไปก่อนครับ
แต่มัน
ครับใส่เลยครับใส่พริกป่น มันก็ต้องเป็นเผ็ดหน่อยแหละ ปีนึงจะได้กินเตือนเลยนะครับก้อยไข่มดแดง
เดี๋ยวมันต้องเผ็ดหน่อย ไม่มีกัน
เดี๋ยวรอเกลือแป๊บนึงครับ
โอ้พวกรถเนี่ยมาเป็นซองแล้วกันนี่
ของแกของไม่แก้กล่องเลยนะ มันมีด้วยก็เกลือป่นที่มันจะอนามัยมันก็มีอนามัย
มันซองละบาทนี่ก็ว่าจังหวะนี้มันเกมล่ำเนี่ย
เอาไปอัดนังเลยไปอัดนังลงสั่งนงเลย
ความสนะของรถ
แต่เยอะเหรอ
เฮ้ย
เกลือ
กินเปิดหัน
ฮะ
มากันขึ้นมากะ
กันนังเดียวมันกะป๋า
มา
เอาไว้
เดี๋ยว
คลุกก่อนคลุกก่อน คลุกคั่วใส่ที่หลังคลุกเกลือกับพริกก่อน
นี่ครับเมนูนายช่าง พริก ข้าวคั่วไม่ได้ใส่เนาะป๋าเนาะ
ข้าวคั่วจะใส่
พริกข้าวคั่วแล้วก็
คือข้าวคั่วต้องใส่สุดท้าย เพราะมันจะแจ๊ะถ้าใส่ก่อนนะมันจะมัน
อ๋
แข่งก็ละ
อมันจะแจ๊ะนะครับต้นหอมผักชี
ไม่สุด เขาใส่
หอมแดง
ใส่หมดแล้วเนาะ
สมมติเลยครับมะนาวต้องปีดๆแล้วก็เจอน้ำปลาเข้าไปหน่อยนึง
อืม
ปีนึงได้กินเตือเดียวนะครับออกเฉพาะฤดูนี่จริงๆไข่มดส้มหรือมดแดงนะครับ โอ้ยซองผมจะรอดอยู่ไหนถ้วยอยู่ไหน นี่ครับ บีบมะนาวลงไปแล้วก็ หอมหอมมาก มะนาว จืดเดี๋ยวถ้าเจอข้าวคั่วเข้าไปเหมือนกันนี่นะ คนเบาๆนี่นะครับ
นี่ครับ มันคือไข่มันแตกเนี่ย
เรื่องไข่มันแตก ใส่น้ำปลาก่อน
เดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวใส่หมดแล้วเนี่ย
ครับใส่หมดเลยนะฮะ อันนี้มันเกิด นี่นะครับ ชิมเลยแค่นี้
นี่นะถ้าจะลอยแล้วนะเนี่ยนะ
นี่ไหนดูใกล้ๆหน่อยครับนี่อ่ะชิมป่ายกชิมสูงๆเลย เนี่ย
เดี๋ยว
ทำง่ายๆเองนะ แต่ว่าเป็นจะได้รสชาติ ขาน้ำปลานะครับ
ฝา
แล้วก็ตบท้ายด้วยข้าวคั่ว
หัว ข้าวคั่วที่ผมใส่ก้อนห้องมันหัวมันแจ๊ะ
อ๋อใส่ข้าวคั่วก่อนมันจะแจ้เอง
เออ มันจะแบบแค่ แล้วมันจะ โอ้สลดหน่อยเนาะลืมใส่
แล้วแต่เอาแบบแซ่บๆมันแหละ
บอกกับผงชูรสแน่ๆ
ขี้ไม่ใส่จ้ะ
ใส่แล้ว
ใส่น้อยลงไป
น้อยไปก็
สองรอบ
แอบต้องจิ้มเรานี่ล้ำแน่นอนนี่นะ
อ่ะ เอาไปจิ้มพอแล้ว
แซ่บแซ่บ
ล้ำหลังก็บอกตามจริงแล้วเรามันขาดเราจะได้เติม
แซ่บ
แต่ว่า คนไทยนี่จี๊ดขนาดนั้นตอนนี้
เนาะ
ล้ำละพอละ
ได้ละผา
เอาให้เบรกอะ
ได้เอาเปรี้ยงนะ
พอกับ
เอา
เจอแล้วเนี่ยลงเฟซดีลาบป่าเนี่ยเขาเซลมาลุ่มๆเนี่ย
เอาเบรกเอาให้เบรก พยาบาล
เอาแฮมเบรกหลัง
เอาให้เบรกยาฆ่าเชื้อแล้ว เอาป่ายกไป ครับ เป็นไงพ่องไอ้โน้ตมาจิ้มไอ้โน้ตมาจิ้มละ มาจิ้มมากินเลยนะมันแล้วกระบวนการแล้วนี่เนี่ยเหรอ
ผมบ้านผมไม่ได้แกนครับ
เอาชิมปรุงไปชิมไปเรื่อยๆครับ
ไม่แกนครับบ้านผมเซ็ก
นี่นะปีนึงได้กินมันจะออกมันๆอย่ามันจะออกมันแล้วก็ออกส้มๆนี่ของใครของแม่มันนะครับเอาเดี๋ยวชิมดู
โอ้โหมา
เดี๋ยวชิมนะครับเดี๋ยวชิมนะครับ
อร่อย
ไอ้นกมันนั่งกินมาแล้วครับ
รู้ไหม
มาชิมดู
แต่ว่าใบนี่ห้ามซอยนะ
ป่ามาจวนกันเจ้ามันหน่อยก็หา4 โมงป่าย
ตั้งเป้าอยู่เลยใบคนละแสน
นั่งก็ช่างน้องน้องก็ได้ช่างก็ซื้อของตัวเองบ่าตัวใหญ่
คนละ
อันนี้มาเสียอยู่ได้ไง
อันนี้เฉพาะเขามาทำนะ
เดี๋ยว
ถ้าเราทำเราจะได้นะ
นั่งครับมาคนบาดเสียวเขาก็เลยดูเป็นคนตัวน้อยไปแข่งโอเคเลยครับเราต้องลองชิมดู
ถ้าเขาลงมือเนี่ย ถ้าเราลงมือเนี่ยเขาก็จะได้นะ
อ๋อแล้วก็เอา
เอาแต่เลยห้ามซอย
สาระแหน่โรยเนาะมันต้องซอยเนาะ
ห้ามซอยหมด
ว่าเลย
มาแล้ว
ครับเอ้
เยอะนะ
สุดยอดเลยมั้งเหรอ
เดี๋ยว ของอ่างสุดนี่ประตู
สูตรนายช่างเหรอ
สุดได้ช่าง มันจะน้อยอย่างจางเนี่ย
อันนี้มันเรียกว่าอย่าง
ยังไข่มดแดงอ่ะไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดง ร้อนๆเลยเหรอ มานั่งแล้ว
แม่ก็แดงด้วยว่ะ มีแม่ไปโดน
ไอ้สาว ไอ้สาวหน้าเลยแดง
แอดอะไรวะ
เอา ถุงยางจะเอาเจ้าเหลือง เอา ว่าถุงยางทำไม
โอ้ถามออก YouTube นี่
จ้า โอ้
มันได้ยินนะเมื่อกี้นะ
เออ
คือว่าโอเคเลย
เยี่ยม
คือว่าโอเคเลย
โอ้ เอ๊ะไปไปยศมา
มาจิ้มกันแล้ว
เออไทยกับบอกว่ะมันจะอู้อย่างลาพวกของเจนด้วยกันเนาะ
จิ้มพอ
เออนี่การลูกๆเนี่ย
แกงโฮ
นี่เบิร์ฟป๋องเหรอ
เอาไป เรื่องอะไร
ยศนี่เบิร์ฟป๋องเหรอ
เบอร์ปีปอง
ว่าป๋องเหรอ
นี่กันเจ็บเบอร์เดิมก็
จานเมาเหล้าอ่ะ เขาเยอะมาก
วางพวกแบบว่างสามโลก วาง ว่าง
เรียนแบบปืนเรื่องที่
อะไรวะ
เรียกมานี้
ไอเดียอยู่ไอเดียแล้วปุ๋ยหยอกแล้วนี่วันที่หัวรองเท้าเขาใส่รองเท้าเขาอย่างไรนะ
เบอร์มันยังติด
กูอย่างก็มันอยู่ปปากะ เด็กมาให้ไปแหละ
แล้วออกจากไหนอยู่ดีเอาคนควายหน้าบ้านตุ่ม
เหมือนมันบอกพอใจไผ่สักคนตะกี้อ่ะบอกพอใจไอ้น้องพวกนี้
เอาแต่บ้าน เอาลองนั่น
เอา
กินได้
อารมณ์มันแล้วยังไปเอาอย่างให้ได้อยู่กัน
นี่ทำกับข้าวกินก็อะไรยะ
อ๋อ มาถึงนี่ครับไปส่งกันนู่นครับไปส่งกัน หมอแต่ครับ
รู้มันจะ
มันต้องเอาใส่อย่างก็จานด้วยนะเดี๋ยวที่มันบังไปหน่อย
เอ้ย
ก็บอกมีจานนะ นะดิดจิ้มมาแล้ว เดี๋ยวเขาจิ้มดูที่ทุกคน เดี๋ยวเขาจิ้มดูทุกคนเลย จะได้เห็นรสชาติ คน
มันเป็นยังว่าหัวใหญ่
ถ้าฝาน้อย
ต้องเอาเป็กก่อน
อ่ะ
โอเคแล้ว โอ้โหนี่ครับนี่ครับ
น่ามอนเนอะ ลำเนอะ
มันนี่
มันของทางออกครับตังปุ้นไงตังบ้าน
เราดูใกล้ๆนี่ครับ
เนี่ยใบนี่ห้ามเด็ด
อำเภอ
ของคนไงกันนี่
เด็ดทิ้ง
จิ้มมาแล้ว โอ้ยอดแสงเลยเนอะหน้ามืดตึกเตือมาหันหน้า
เดือแหมโมง
ไปห่างกัน
มาหันหน้ามืดตึกเตือ
เอาของคนเขาอยู่ทางใน
ครับแล้วก็แกงโฮ
ไม่อย่างเหรอวะ
ก็ของเปิ้ลไล่ไปเปิ้ลได้อยู่
เอากะเอาสเบกกันแล้วเอายังนิดกินยัง
ประมาณ 16,000 อะไล่ไปอ่ะ
ไอ้หยังแอปปูหยัง
ไม่ได้ไอ้นักกว่าหรอก
นี่ครับบรรยากาศมันเฮานะกินตอนแรงๆกันนะครับ
เกือบ 2 ไร่
ก็
แล้วเดี๋ยวนี้มันเหลือแหมสักกี่แถวอ่ะ
แอด
บรรยากาศช่วงนี้ก็คือว่า
แอดเนี่ยหยัง
ฝุ่น
เนี่ยหยัง
เป็นหมอกควันกันนะครับ
มัน
โอ้ยมันนั่ง
ถ้ารวมปีแรกกับปีสองนะพุทธปีแรกส่วนหนึ่งแล้วปีสองเอาไว้2 ปีส่วนเนาะ
ยี่ห้อหยังเออผ่านหยัง
ขายยังนะ
โอ้โหลูกบ้านแย่ไหม
กินแล้วก็พบยาฆ่าเชื้อให้หน่อยเนอะ อีกก็ได้ <laughs> มันอาจจะมืดหน่อยเพราะมันย้อนแสงแต่ก็มาอยู่หลังแดดเนาะ ครับกินไปหน่อยครับ กับแก้มแมลงเขาเพิ่งสุดยอดแต่
บางคนก็บาง
กับพักเนี่ย
เอาไว้
ครับพักหนักๆนี่จริงๆกับนี่เข้าทางนะเนาะช่างนง สารแหน่เนี่ยครับมอแต่
ก็บอกตัง
ครับ นี่ไปยุด
แต่คณะปลูกข้างหนึ่งมันได้ 5 ปีเลย
เดี๋ยวเรียนที่มอที่เหมือนกัน
แต่มันปีต่อปีมาคณะมันได้5 ปีขึ้นเลย5 ปีอ่ะ
แต่มันก็ต้องใส่ปุ๋ยสดน้ำอย่างเงี้ยมันขนาดน้ำอันก็บอกออกแล้วยังมันละความได้มั้ง
ประมาณนี้เลยเนาะ เขาซื้อมา 4ถุง 25 บาท 4 ถุง 100เนี่ยครับ นี่ไอ้นายช่างเปิดมาเลี้ยงกินดู
โบนัสเปิ่นออก
เวลาไข่มันแตกในปากตุ๊บมันหยว เนาะ
วันนี้ไล่สดวันนี้ไล่สด
กับสาระแหน่ให้หน่อย ใจได้ สุดยอดเลยป่ะ
ปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวไปต้มปลาลิมดอนเนาะ
ปุ๊กปิ๊ก
เดินไปเอาปลาลิมมาได้5 ตัวก่อนนะเดี๋ยว7 ตัวก่อน
ต้มไหนต้มลองไว้
มาได้ 2 ตัว
เอามาต้มกินเทศอ่ะ
ก็ผมไปยิงมันลองไหวกันเลยเอาไว้ลองไหวคุณเจ้าไปอาบน้ำไปเปลี่ยนชุดมา
ปุ๊กปิ๊ก ก็ต้อง
สูตรนี้นายช่างยกนิ้วให้
ทำเองยกนิ้วให้เองนะอร่อยจริง พี่เจยุทธเปิดมากินเปิ้ลไหนเนาะ แกแพ้ไข่มดแพ้พวกนี้
เข้าห้องน้ำ
เอาขายก
ใช่หน้าห้องน้ำอ่ะ
น้ำบนห้องกับแพ้โปรตีนนี่เนาะ
ฮะ
จัดเลย ครับ เพิ่งมาดูบรรยากาศนิดหน่อยของการ
แม่นว่า
วิถีชีวิตบ้านเราครับ ตอนนี้กี่โมงเนี่ยเกือบ6 โมงนั่งเหงื่อแตกห่ออยู่เลยครับบรรยากาศ ยังแบบ6 โมงยัง
ใครเรามาดี
ออกมาห้าน้ำสี่ห้าพอห้าน้ำเนี่ย
ต้องเดินได้ออกขาตั้งกล้องมา จะต้องแจ้งมือกับ
มันน้ำ มันไข่มันแตกในปากอ่ะ
เนาะแตกตุ๊บมันจะมันหว่าไม่ได้ปางเนี่ย ปีนึงไม่กินแค่ข้างเดียว
มันเป็นยาดมอันหนึ่งนะ
นี่นะ
คน ในกว่าจะไข่มาได้ปลายหยอดขึ้นนะ
กินอาหารเจ้าสูงนะวันนี้
ขั้นสูง
อาหารเจ้าสูง ตำๆนี่จะบอกเคยได้มันก็มาส้มนี่ <coughs> มันต้องอยู่สูง
มันสะอาด ส้มไม่สะอาดเลย
ครับ ถือว่าอร่อยมากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับเดี๋ยววันแรกนี้ไปติดตามคลิป ต้มปลาช่อนต้มปลาไหล ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับ
เสา